แล้วหมวกกันน็อกอ่ะ
ไม่ใส่อ่ะ
วินัยจราจรอ่ะ
ไม่มี
คันเร่งอ่ะ
โอ้ยบิดไม่ยั้ง
เหล้าเนี่ย
ไม่ให้เหลือ
แล้วชีวิตแก
ไม่ตื่นไม่ฟื้นไม่มี เย้ย
สวมหมวกนิรภัย มีวินัยจราจร เมาไม่ขับจะได้กลับอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ
คุณนายคุณนาย มาขิงว่าข้างบ้านเราอ่ะมีอะไรแปลกๆนะคะ
แปลกยังไงไหนเล่าซิมะคิน
ก็มาขินเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้าออกบ้านนั้นบ่อยๆ มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง บางทีที่มาขินเห็นอ่ะก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะคุณนาย แต่ดูๆแล้วคนพวกนั้นอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีความสุข เหมือนถูกบังคับยังไงก็ไม่รู้ค่ะ มาขีก็เลยคิดว่ามันแปลกๆนะคะคุณนาย
ไม่ได้การละ จะเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คงต้องแจ้งสายด่วน DSI 1202 ให้มาตรวจสอบซะแล้ว ขอบใจนะมะคินที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องน่าสงสัยแบบนี้ คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการค้ามนุษย์ แจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สายด่วน 1202
Together We Can หยุดค้าคน โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
เนื่องในปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา จังหวัดแป้โดยนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแป้ ขอความร่วมมือทุกหน่วยงานราชการ และรัฐวิสาหกิจ แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง ประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในทุกวันจันทร์ หรือในโอกาสตี้เหมาะสม และขอเจิญปี้น้องประชาชนจังหวัดแป้ร่วมกิจกรรมโดยทั่วถึงกั๋น
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพระลอ จ้อแฮศรีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแป้นี่ใจ๋งาม จาวจังหวัดแป้ขอต้อนฮับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตี้มาเยือนหมู่เฮา ด้วยความยินดียิ่งเจ้า
วิท แห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสว
แพร่นำหน่วยแพทย์ พอสว ออกให้บริการเชิงรุกเทิดพระเกียรติสมเด็จย่าเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 21 ตุลาคม 2567 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านสลก ตำบลแม่เกิง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ นายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี พอสว ลงพื้นที่ให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 21 ตุลาคม พร้อมทั้งมอบยาชุดพระราชทาน ถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ โดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั้งแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบัน การตรวจเต้านมด้วยตนเอง การรักษาด้านทันตกรรมแก่ประชาชนตำบลแม่เกิงและหมู่บ้านใกล้เคียง โอกาสนี้ยังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น ให้แก่กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลแม่เกิงอีกจำนวน 4 ราย โดยจังหวัดแพร่ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต ให้เป็นจังหวัดพอสว ในลำดับที่ 56 เริ่มดำเนินงานหน่วยแพทย์พอสว ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 เป็นต้นมา เพื่อช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพฟื้นฟูสุขอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นห่างไกล ซึ่งเป็นการจัดบริการเชิงรุกให้กับประชาชน เข้าถึงบริการด้านการแพทย์ สาธารณสุขได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น มุ่งหวังให้ประชาชนได้มีสุขอนามัยที่ดี พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดแพร่ร่วมใจทำบุญงานกินสลากหลวงจังหวัดแพร่ ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ วันนี้ที่บริเวณวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ และบริเวณโดยรอบ จังหวัดแพร่ได้ร่วมกับวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าจัดงานประเพณีกินสลากหลวง จังหวัดแพร่ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รักษาประเพณีวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป ส่งเสริมการท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย สร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ทุกภาคส่วน โดยมีขบวนแห่ของพุทธศาสนิกชนจากทุกอำเภอ งานบุญงานกุศลของชาวเหนือ ที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมทำบุญในกิจกรรมวันนี้ ตามความเชื่อประเพณีกินสลากหรือตานก๋วยสลากหรือสลากพัดเป็นประเพณีที่ชาวล้านนาได้แสดงถึงความระลึกถึงบรรพบุรุษ ญาติมิตรผู้ล่วงลับ ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าก๋วยสลากหรือต้นสลาก เป็นประเพณีเนื่องใน ปฏิวัติกับชุมชน สร้างความสามัคคีในหมู่ญาติมิตร นอกจากนี้เป็นการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ และทำทานให้คนเป็นอีกด้วย จังหวัดแพร่คัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ประจำปี 2568 ของจังหวัดแพร่ ที่ห้องประชุมเกี้ยวฟั่นสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ นายสุทินจันทรวรเชษฐ์ศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ประธานกรรมการการประชุมอนุกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ประจำปี 2568 ของจังหวัดแพร่ เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติ หลักเกณฑ์ กระบวนการสรรหา และการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของจังหวัดแพร่ โดยมีครูผู้ได้รับการเสนอชื่อจำนวน2คน คือนายอเนกสุภา จากโรงเรียนลองวิทยา และนายอมรเผ่าเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 จังหวัดแพร่ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการคัดเลือกกำหนดลงพื้นที่สืบเสาะตรวจสอบข้อมูลในเชิงประจักษ์และประชุมสรุปผลการรวบรวมข้อมูลระหว่างวันที่ 30 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2567 เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะส่งรายชื่อครูผู้ได้รับการคัดเลือกพร้อมประวัติและผลงานเอกสารหลักฐานต่างๆส่งให้คณะกรรมการในส่วนกลางและส่งผลการคัดเลือกให้มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีภายในเดือนธันวาคม 2567 ในการดำเนินการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจัดกิจกรรมขึ้น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์สร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาทั้งในประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศ 4 ระดับคือ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูขวัญสิทธิ์ตามลำดับ ที่ผ่านมาจังหวัดแพร่มีครูได้รับการเสนอชื่อ รับรางวัลครูยิ่งคุณ 1 ราย คือนายวินัยจินะโสต อำเภอลอง ขออภัยค่ะ อำเภอ2 เมื่อปี 2566 ส่วนที่เหลือได้รับรางวัลครูขวัญสิทธิ์จำนวน 4 ราย เทศบาลตำบลวังชิ้นเตรียมจัดงานประเพณีแข่งเรือลอยกระทงอำเภอวังชิ้นประจำปี 2567 สืบสานประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นในวันที่ 13-15 พฤศจิกายน 2567 นายจำเริญกิมประสิทธิ์ นายกเทศมนตรีตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น เปิดเผยว่าเทศบาลตำบลวังชิ้นกำหนดจัดงานประเพณีแข่งเรือลอยกระทงอำเภอวังชิ้นประจำปี 2567 ขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 พฤศจิกายน 2567 ณ บริเวณท่าน้ำยมหน้าที่ว่าการอำเภอวังชิ้น เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยในวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ในเวลา 8:30 น.มีพิธีเปิดงานแข่งขัน แข่งเรือลอยกระทงอำเภอวังชิ้น ประจำปี 2567 การแข่งขันเรือพายในรอบคัดเลือก และเวลา 18:30 น.ชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวังชิ้น โรงเรียนวังชิ้นวิทยา การแสดงศิลปินวง TN ชัยนาท วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เป็นการแข่งขันเรือพายรอบที่ 2 การแข่งขันเรือพายรอบชิงชนะเลิศ และเวลา 18:30 น.ชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียน นาวิทพิธากูล โรงเรียนบ้านใหม่ สมบัติทวีประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านนาใหม่ การประกวดเยาวชนต้นแบบ เก่งและดี To be number one และการแสดงดนตรีโบตันชนิการศิลปินค่ายจอนนี่มิวสิกแบบเต็มวง วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมขบวนแห่กระทงใหญ่ธิดานพมาศ ณ บริเวณวงเวียนหน้าวัดใหม่กลาง ชมการประกวดธิดานพมาศขบวนแห่กระทงใหญ่ และชมการแสดงของศิลปินปูแดงจอนนี่มิวสิกแบบเต็มวง
MPEC 2025 กับ 3 มิติความเชื่อมโยงอาเซียน ภายใต้แผนแม่บทเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสมาชิกได้แก่ การเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน การเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบ และการเชื่อมโยงด้านประชาชน
การเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน คือการกำหนดโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ ภายใต้ 7 ยุทธศาสตร์หลัก โดยเฉพาะโครงข่ายคมนาคม การพัฒนาเส้นทางทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศร่วมกันของประเทศสมาชิกอาเซียน และประเทศนอกภูมิภาค
การเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบ คือการเชื่อมโยงข้อตกลงระหว่างประเทศในระดับภูมิภาค การอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างกัน ให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้น
การเชื่อมโยงด้านประชาชน คือการส่งเสริมการเรียนรู้ทางสังคม ประเพณีและวัฒนธรรม เป็นการประสานและยึดรวมประชาชนไว้ด้วยกัน โดยมีข้อริเริ่มทางการศึกษา วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
1วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
โอ้โห ดีเจโจ๊ก หนาวขนาดนี้เลยเหรอ
หนาวจริงๆนะพี่เป็นหวัดหลายรอบแล้วครับ
จริงๆ ปีนี้ไม่ค่อยหนาวนะ อุณหภูมิยังไม่ต่ำกว่า 15 องศาเลย แค่เฉียดเฉียด
ตอนเย็นถึงเช้าเนี่ยอากาศหนาวแต่กลางวันเนี่ยร้อนตับแตกเลยครับ
<laughs> แล้วก่อนมาอยู่เหนือเคยคิดไหมว่าจะเจอแบบนี้
จริงๆอ่ะนึกว่าเช้าๆจะมีหมอกลงสวยๆแล้วก็หนาวทั้งวันทั้งคืน
แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างอะผ้าห่มเสื้อกันหนาวอะไรพร้อมไหม
ก็ได้อยู่ครับ ที่ไม่ได้ใช้ก็มีอยู่แบบที่หนาๆครับ
นอกจากเครื่องนุ่งห่มกันหนาวที่ต้องพร้อมแล้วอะต้องหมั่นติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด จิบน้ำอุ่นบ่อยๆ ใครที่ชวนดื่มเหล้าเบียร์แล้วบอกว่าจะหายหนาว อย่าไปเชื่อมันไม่จริง ออกนอกบ้านน่ะ สวมใส่หน้ากากด้วย เพื่อป้องกันการรับเชื้อโรค เพราะมีหลายโรคที่มากับหน้าหนาว อากาศหนาวและแห้ง ผิวหนังก็จะแตกเป็นขุยได้ ให้หมั่นทาโลชั่นให้ชุ่มชื้นด้วย ที่สำคัญน่ะอย่าได้นำเตาไฟเข้าไปผิงในที่อับอากาศเด็ดขาดถึงตายได้นะ
รู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนรถคว่ำหยิบฉวย รวยข้อหาลักทรัพย์ เฮ้ยไปเร็วๆวิ่งเร็วยายสมัยบอกว่าตรงหัวมุมถนนมีรถของปลากระป๋องคว่ำให้รีบไปเก็บ ไอ้ดำเอาถุงใบใหญ่ๆไปถ่ายด้วย ไปไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ อย่าเก็บของเข้าหน้าเฮียเฮงเดี๋ยวกลายเป็นขโมย
ฮะ
โดนขังคุกตอนแก่ เมียหนีไปมีผัวใหม่ไม่รู้ด้วยนะ
หากเราไปหยิบฉวยเอาของของเขามา อย่างเหตุการณ์การเกิดอุบัติเหตุรถขนสินค้าคว่ำแบบนี้ ถือเป็นการลักทรัพย์นะคะ แถมโทษที่จะได้รับจะหนักกว่าการลักทรัพย์ทั่วไปค่ะ จำคุกตั้งแต่ 1-5 ปี และปรับเงินตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นอย่าไปเอาของที่ไม่ใช่ของเราเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย ถ้าโดนจ่ายค่าปรับจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะคะ อีกอย่างเจ้าของปลากระป๋องเขาก็เดือดร้อนไม่น้อยทีเดียว ไหนจะรถพัง ลูกน้องบาดเจ็บ แล้วปลากระป๋องก็ยังมาหายไปอีก สงสารเขานะคะ
อายาขอบใจมากนะตาอ้วงที่มาบอกอ่ะอ้วไม่รู้เรื่องกฎหมายเลยไม่อย่างงั้นได้น้องกินข้าวแรงต้องแก่แน่ๆไปไปไอ้ดำไปบอกชาวบ้านอย่าไปเอาของเขาติดคุกหัวโตนะเว้ยอีกอย่างอ้วไม่ยอมให้อีเมียอ้วไปมีผัวใหม่หรอกแน่
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
เราเห็นคนขับรถผิดกฎจราจร เห็นอุบัติเหตุจากความประมาท ถ้ายังมองผ่าน คงไม่มีเรื่องดีเกิดขึ้นอีกต่อไป มาสร้างเส้นทางสุขเพื่อความปลอดภัย ขับขี่มีวินัย ไม่ประมาท เห็นแก่เพื่อนร่วมทาง ส่งความคิดบวกและส่งต่อน้ำใจ สร้างความสุขทุกเส้นทางให้ปลอดภัย เพื่อเราทุกคน ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง กรมการขนส่งทางบก และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
อย่าลืมนะครับ 1441 ร่วมกันป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบนโลกออนไลน์นะครับ เช็คให้ชัวร์นะครับ ว่าลิงก์ที่ส่งมานั้นอันตรายหรือไม่ หรือจำง่ายๆนะครับ ของฟรีไม่มีในโลก ลิงก์ส่วนใหญ่ที่ส่งมานะครับ มักจะมีสิทธิประโยชน์มากมายหลอกล่อให้เราตายใจและกดคลิกลิงก์นะครับผม ต้องการความช่วยเหลือกด 1441 ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าคลิกลิงก์แปลกๆนะครับผม ไม่คลิก ไม่โลภไม่โดนหลอก
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า รวมถึงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อย ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ฝั่งตะวันตกทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่มีฝนเล็กน้อยบางแห่งของพื้นที่ ทัศนวิสัย 5-10 กิโลเมตร ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่อุณหภูมิสูงสุดเมื่อเช้าวันนี้ เมื่อวานนี้วัดได้ 33.9 องศา อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้าวันนี้วัดได้ 23.9 องศา คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 35 องศา อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:51 น.วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:16 น.ค่ะ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น สัญจรปลอดภัยใส่ใจตลอดการเดินทาง พิรุณพรแสงสร้อย อ่าน
ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแป้ FM 91 MHz